ภัยแล้งในจังหวัดสระแก้วกันบ้างค่ะ ตอนนี้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้งสองแห่งของจังหวัด ได้แก่อ่างเก็บน้ำท่ากระบากที่ตั้งอยู่แถบชานเมือง และอ่างเก็บน้ำพระปรงที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอวัฒนานคร ซึ่งอ่างเก็บน้ำทั้งสองแห่งมีความจุเก็บกักอยู่ที่ 97 ล้านลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันเหลือไม่ถึง 20% นะคะ หรือประมาณ 19.4 ล้านลูกบาศก์เมตร ไม่สามารถนำมาใช้อุปโภคบริโภคและทำการเกษตรได้ เพราะว่าระดับน้ำไม่ถึงทางระบายลงคลองส่งน้ำ เบื้องต้นแต่ละองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะ ก็ต้องมาสูบน้ำใส่รถบรรทุกน้ำเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับหมู่บ้านที่รับผิดชอบอาทิตย์ละ 2 ครั้ง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน อย่างไรก็ตามยังคงมีน้ำในเขื่อนลำสะโตนที่ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติอำเภอตาพระยา ที่สามารถนำมาใช้ผลิตน้ำประปา และแจกจ่ายไปทั่วทุกอำเภอใกล้เคียงได้ ก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนได้ในระดับหนึ่งนะคะ เกษตรกร